สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม และคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ trailer ตัวที่ 4 นะครับประจำเกม Monster Hunter Wilds Trailer ตัวนี้เนี่ยเขาปล่อยมาในระหว่างช่วงงาน Tokyo Game Show นะครับมีการเปิดตัว Monster Flagship ให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับว่า Monster Flagship เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับรวมถึงมี Monster อีก 2 ตัวเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับหลังจากนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลหลักๆของเกม Monster Hunter Wilds ที่กำลังจะตามมานะครับ เรื่องแรกที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือเรามาดู monster ใหม่ของเรากันเลยดีกว่านะครับ Monster Flagship ตัวใหม่ของเรามาในรอบนี้ชื่อของเขามีชื่อว่า Arkveld นะครับ Monster ตัวนี้เนี่ยเป็น monster species ที่หลายๆคนคิดว่ามันน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแต่มันก็โผล่มาไม่รู้ว่ามันเป็นมังกรไม่รู้ว่ามันเป็น wyvern หรือเป็นอะไรเลยนะครับลักษณะของ monster ตัวนี้เนี่ยมันเป็น monster ที่มีคล้ายๆชุดเกราะนะครับใส่ชุดเกราะเอาไว้แล้วตัวปีกของเขาเนี่ยมันจะสามารถยื่นออกมาเป็นคล้ายๆกับโซ่นะครับมันทำให้ผมนึกถึงตัวละครตัวหนึ่งในเรื่อง Bleach นะครับน่าจะชื่อเลนจิถ้าผมจำไม่ผิดที่ดาบของเขามันยื่นออกมาแบบนี้ได้นะครับยื่นออกไปสามารถทำให้การโจมตีของเขายาวขึ้นนั่นเองนะครับไอ้เจ้า monster ตัวนี้เนี่ยมันก็มีความสามารถแบบนี้เหมือนกันนะครับเอาโซ่มาฟาดเราได้จากปีกสองข้างของเขานะครับลักษณะของมันเนี่ยดูคล้ายๆกับว่าจะเป็นเหมือน Fang Wyvern ด้วยนะเวลามันยืนสี่ขาแต่ว่ามันก็บินได้เหมือน wyvern ธรรมดาด้วยนะครับไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือสปีชีส์อะไรกันแน่นะครับในบางจังหวะผมดูไปผมก็นึกถึงแมกนามาโลเหมือนกันนะครับมันหน้าตาคล้ายๆแมกนามาโลเหมือนกันแต่ว่ามันมีแบบมีง่ามออกมาที่ปากนะทำให้ไม่เหมือนถ้ายืนมันคล้ายๆกับ Fang Wyvern นะครับผมมีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็เป็นเกราะเป็นเกล็ดเหมือนกับแมกนามาโลเลยส่วนในตัวพลังของมันเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นสีม่วงๆใช่ไหมถ้าผมเดาผมก็คิดว่ามันคงจะเป็นธาตุมังกรนะครับหรือไม่มันอาจจะเป็นพลังวิเศษอะไรอย่างอื่นอีกก็แล้วแต่นะครับเหมือนกับพวก flagship ในภาคอื่นๆนะครับอย่างเช่นมาเซโนนะครับที่มันแบบปล่อยไวรัสได้นะครับอย่างเช่นกอมากาล่าแบบเนี้ยที่มันปล่อยไวรัสออกไปได้นะครับและนี่ก็คือ Monster Flagship ของเรานะครับมีชื่อว่า Arkveld มีฉายาว่า The White Red ครับผม monster ตัวที่ 2 ต่อมานะครับ monster ตัวนี้มีชื่อว่าอุดดูน่านะครับเป็น monster apex นะครับหรือว่าเป็น monster ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารหรือว่า food chain สำหรับ map Scarlet Forest นั่นเองนะครับเป็นเจ้าถิ่นของ map Scarlet Forest ครับผม อุดดูน่าเนี่ยเป็น monster ประเภท Leviathan นะครับดูเหมือนว่าเขาจะมีความสามารถในการควบคุมคลื่นควบคุมน้ำควบคุมฝนได้นะครับ เป็นอีกหนึ่ง monster ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันหน้าตาคล้ายๆเป็น amphibian เหมือนกันนะครับมันตัวพองๆคล้ายๆกบนะครับแล้วก็มีครีบเยอะๆมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันเปิดโลกของ Monster Hunter ที่จะเอา monster หลายๆตัวกลับมาได้เลยนะพอเห็น monster ตัวนี้ผมคิดว่า monster ที่น่าจะกลับมาแน่ๆเนี่ยก็คือนาเมียวเลยนะครับพอเห็นตัวนี้เนี่ยมันต้องมาคู่กับนาเมียวนะครับแล้วก็อาจจะมีลาเกียครูสที่กลับมาได้ด้วยนะครับเพราะว่ามีเลเวทานตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่ในเกมได้ลาเกียครูสอาจจะกลับมาได้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งหลังจากที่ผมเห็นในเจ้าอุดดูน่าแล้วเนี่ยมันทำให้ผมคิดขึ้นมาได้นะครับว่า map ต่างๆอ่ะมันก็จะมีเจ้าถิ่นที่เป็นคนละธาตุกันนะครับตอนนี้เราเห็นเรดาวนะครับที่อยู่ใน map ทะเลทราย เป็นธาตุสายฟ้านะครับตัวที่ 2 ที่เราเห็นก็คือ map ป่า map Scarlet Forest เป็นธาตุน้ำนะครับมันก็เหลือธาตุน้ำแข็งกับธาตุไฟนะครับที่ยังไม่มี เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ว่า map ใหม่ที่กำลังจะตามมาหลังจากนี้เนี่ยอีก 2-3 map ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็น 4 หรือ 5 map นะครับในภาคหลักก็จะมีเจ้าถิ่นเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งถ้าให้ผมเดานะครับและตัวสุดท้ายก็คือธาตุมังกรนั่นเองอาจจะมี 5 ตัวพอดีนะครับ5 map เพราะว่าในภาค Monster Hunter World เราก็ได้ 5 map เหมือนกันนะครับในภาค World มี map ป่า map ทะเลทรายใช่ไหม Coral Highland Rotten Vale แล้วก็ Elder Recess นะครับภาคนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ 5 map เหมือนกัน และ monster ตัวสุดท้ายที่เขาแนะนำมานะครับนั่นก็คือ monster ไก่ตัวใหม่นะครับ monster ตัวนี้เนี่ยมันดูเหมือนไก่นะครับแต่มันไม่ใช่ Bird Wyvern มันเป็น Brute Wyvern ครับผม หน้าตามันเป็นไก่นะครับแต่มันไม่ได้เป็น bird มันไม่ได้เป็นนก มันเป็น monster Brute Wyvern ตัวแรกที่เราได้เห็นในภาคนี้นะครับมีความสามารถในการใช้ไฟ ชื่อของมันมีชื่อว่า Q-Matrix นะครับและนอกจากนี้นะครับตอนจบท้ายคลิปเนี่ยเขายังได้เปิดตัว Monster Return ตัวแรกให้เราได้เห็นกันนะครับ จริงๆ มันไม่ใช่ Return ตัวแรกนะครับ Return ตัวแรกคือ Rathalos ครับผม ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ Monster ที่จะ Return กลับมานะครับ ตัวนี้เป็น Monster Return ตัวที่ 2 ก็คือเยียนกุดกูนั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่ง monster ที่ผมชอบมากเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆจำกันได้เราตีเขาบ่อยมากแล้วก็โหดมากเหมือนกันในภาค Monster Hunter Story 2 นะครับผมใช้เขาบ่อยอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือชุดของมันค่อนข้างดีนะครับ เป็นชุดเริ่มต้นที่ดีมากเลย ชุดเย็นกุกูเนี่ย crit มันเยอะนะครับ นอกจากคลิปหลักแล้วนะครับ เขายังมีอีกหนึ่งคลิปเปิดมาในช่อง YouTube ของ Monster Hunter เองนะครับ คลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปเกี่ยวกับว่าอธิบายว่า Basic Beginner ของเกม Monster Hunter Wilds เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยเขามีการอธิบายเกี่ยวกับ Weather หรือว่าสภาพอากาศของ map ป่าด้วยนะครับ ซึ่งสภาพอากาศที่ไอ้เจ้าอุดูนามันจะออกมาเนี่ยมันจะถูกเรียกว่า downpour นะครับหรือว่าฝนตกหนักนั่นเอง ก็น่าจะเป็นสภาพอากาศแบบแปรปรวนของแผนที่ป่านะครับ มีการบอกเบื้องหลังของ story ให้เรารู้นิดหน่อยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามาที่ Forbidden Land เพราะอะไรนะครับสาเหตุหลักๆแล้วก็คือเรามาตามล่าไอ้เจ้าตัว flagship ของเรานี่แหละไอ้เจ้า Arkveld นะครับเนตะครับไอ้เจ้าเด็กคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่มาจากหมู่บ้านที่อยู่ใน Forbidden Lands อยู่แล้วนะครับเขาถูกช่วยมานะครับหลังจากที่เขาหนีออกจากหมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านเขาเนี่ยถูกไอ้เจ้า Arkveld หรือว่า The White Race เนี่ยแหละทำลายนะครับแล้วเขาหนีมาได้ แล้วเราก็ไปช่วยเขามานะครับคอมมิชชั่นไปช่วยเขามา เราก็เลยต้องกลับมาที่ Forbidden Land นะครับเพื่อออกสำรวจเกี่ยวกับเกาะนี้ แล้วว่าไอ้เจ้า Arkveld เนี่ยมันคืออะไรนะครับมันมีผลยังไงกับเราบ้างประมาณนั้นนะครับมีการเปิดตัวกองสำรวจของเราให้เราได้เห็นกันนะครับในอีกหนึ่งคลิปเนี่ยก็คือหลักๆแล้วกองสำรวจของเรา จะแบ่งออกเป็นหน่วยหน่วยเป็น unit unit นะครับในหน่วยของเราเนี่ยก็จะมีตัวเรานะครับซึ่งเป็น hunter มีแอลมาใช่ไหมเป็น handler แล้วก็มีเจมมาเป็น smithy นะครับแล้วก็จะมีแมว 1 ตัว อันนี้คือ 1 กองสำรวจนะครับไม่ใช่ 1 กองสำรวจสิ1 unit นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มีอีก1 unit นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมา นั่นก็คือมี hunter เป็นโอลิเวียนะครับแล้วก็มี handler อีก 1 คนนะครับคนนี้มีชื่อว่าอีริกครับผมแล้วก็ในหน่วยของเขาจะมี smithy 1คน มีชื่อว่าเวอร์เนอร์ครับผมรวมไปถึงอาร์ทอสแมวของโอลิเวียนั่นเอง นอกเหนือจากเรื่องของ monster แล้วก็ mechanic ใหม่ๆ ที่ทุกคนรอคอยจากเกม Monster Hunter Wilds นะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนรอคอยมากๆเลย นั่นก็คือวันเปิดเกมนะครับว่าเราจะได้เล่นวันไหนกันแน่ ในที่สุดเขาก็บอกวันเปิดเกมมาแล้วนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะปล่อยมาให้เราได้เล่นกันในวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2025 นะครับก็คือปีหน้าเอาจริงๆอีกไม่นานแล้วนะครับอีกแค่ประมาณ 4-5 เดือนเองนะครับเร็วกว่าที่ผมคาดไว้เยอะนะผมคิดว่าน่าจะมากลางปีนะครับแต่ก็ มาเร็วก็ดีนะครับได้เล่นก่อนวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ครับผมซึ่งก่อนที่ตัวเกมมันจะเปิดให้เล่นเนี่ยอย่างน้อยนะผมคิดว่าเขาน่าจะมีการปล่อย demo มาให้เราได้เล่นกันก่อนนะครับแต่ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าตัว demo เนี่ยจะมาให้เราได้เล่นตอนไหนนะครับอาจจะเป็นช่วงเดือนมกราหรือว่าช่วงต้นเดือนกุมภาเลยก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็ปล่อยมาให้เราได้เล่น 1 เดือนก่อนที่เกมจะวางขายนั่นเองครับผม ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็บอกมาแล้วนะครับว่าขายเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับตัวเกมมันจะแบ่งออกเป็น 3 เวอร์ชันด้วยกันนะครับเป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับแล้วก็เวอร์ชัน Deluxe แล้วก็ Premium Deluxe ครับผมไอเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยก็น่าจะได้แค่ตัวเกมนะครับส่วนเวอร์ชัน Deluxe มันได้พวก layer skill layer เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น layer armor หมดเลยนะครับซึ่งมันมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับในตรง Deluxe Edition เนี่ยซึ่งของที่ได้จาก Deluxe Edition เนี่ยมันก็จะมีชุด Layer Armor ใช่ไหมครับมีชุด Layer ของน้องแมวมี Gesture นะครับหรือว่าท่าในการ pose ต่างๆ 2 อย่างที่ผมเห็นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเป็น layer ของ Secret ของเรานั่นเองนะครับมันก็เป็นการ confirm ไปเลยว่า Secret ของเราเนี่ยมันจะสามารถ customize แล้วก็ตกแต่งได้นะครับมีการตกแต่งตัว Secret ของเรา และอีกหนึ่งอย่างก็คือ Pendant นะครับระบบ Pendant หรือว่าไอที่ห้อยอาวุธของเราในภาค World นะครับที่มาในภาค Iceborne เขาถูกนำกลับมาในภาคนี้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย ส่วนถ้าเราซื้อเวอร์ชันที่แพงขึ้นไปอีกเนี่ยก็คือ Premium Edition นะครับ Premium Deluxe เราจะได้ชุด layer เพิ่มมาอีก 2 ชุดนะครับ แต่ว่ามันจะมาใน DLC นะ ก็คือการทำแคมเปญของ Capcom เนี่ยก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยมาก่อน1เซตนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมี DLC ที่ 1 DLC ที่ 2 DLC ที่ 3 ต่อมาเรื่อยๆนะครับ จนจะครบ 1 ปี ผมคิดว่าประมาณ 1 ปีหรือว่าปีครึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะออกเป็นแพ็กเกจที่2นะครับ เป็น Full DLC เป็น Master Rank นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อ Premium Edition เนี่ย ตอนที่มันปล่อย DLC ที่ 1 กับ 2 นะครับ เราจะได้ชุด Layer Armor เพิ่มด้วยครับผม แต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมน่าจะซื้อแค่ Deluxe อันกลางนะครับ ดูคุ้มสุด ส่วนในเสื้อที่มันได้จาก Premium Edition อ่ะผมคิดว่าถ้ามันสวยเราซื้อเพิ่มได้ตอนหลังคิดว่านะ ไม่รู้เหมือนกัน และนอกเหนือจากนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำการ Pre-order เพื่อนๆจะได้ Layer Armor เป็น Guild Set ด้วยนะครับ อันนี้เลย สำหรับคนที่ Pre-order เท่านั้นนะครับชุดนี้ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเรื่องของทางฝั่งเพื่อนๆที่จะเล่นใน PC นะครับเขามีการปล่อยสเปคของการเล่นใน PC มาแล้วนะครับ ทางซ้ายเนี่ยเป็นขั้นต่ำที่เขาแนะนำนะครับ ส่วนทางขวานี่เป็นสิ่งที่เขาแนะนำนะครับ หรือว่า recommend นั่นเอง เอาจริงๆ กราฟิกการ์ดของเขาเนี่ยที่เขาแนะนำมาก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ ซึ่งทางซ้ายเขาบอกว่า minimum มัน run ได้แค่ประมาณ 30 เฟรมเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวเกมจริงๆ มันดีไซน์มาให้ run ที่ 60 เฟรมนะครับ ซึ่งก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยถึงตรงไหนแล้วก็ไหวตรงไหนนะครับ เขาบอกว่าการ์ดจอนะดูแค่การ์ดจออย่างเดียวแล้วกันนะครับ NVIDIA GeForce GTX 1660 นะครับ ผมเคยใช้ตัวนี้ตอนที่ผมเล่นภาค Rise อะตอนที่ผมทำคลิปภาค Rise ถ้าเพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมใช้การ์ดจอตัวนี้ 1660 Super ครับผมขั้นต่ำเสร็จตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็น 3060 นะครับ ยังไม่ถึงขั้นที่เขา recommend นะครับ 4060 ผมอาจจะต้องเปลี่ยนการ์ดจอหรือเปล่าเพื่อที่จะให้ได้ maximum นะครับ แต่เดี๋ยวจะลองดูก่อนว่า 3060 มันไหวหรือเปล่านะ เอาจริงๆ ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้ติดว่าจะต้องอัดคลิปหรืออะไรเนี่ย ซื้อ PS5 Pro น่าจะ work สุดนะครับ ถ้าเน้นเล่นอย่างเดียว มีเพื่อนๆ หลายคนถามผมเข้ามาเหมือนกันนะครับว่าถ้าเน้นเล่นอย่างเดียวเนี่ยเล่นในอะไรดีกว่า ส่วนตัวถ้าผมเล่นอย่างเดียวนะ ผมจะเล่นใน PS5 ครับผม แต่ที่ผมเล่นใน PC เนี่ยมันสะดวกในการทำคลิปสำหรับผมมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ โอเคก็ครบกันแล้วนะครับสำหรับข้อมูลวันนี้ หลังจากนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมีlive show การเล่นใน map ป่าให้เราได้เห็นกันจากงาน Tokyo Game Show นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆกันนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter Wilds วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ